คำเตือนคำเตือนอย่าไอ้คนนี้เด็ดขาดไอ้ตัวหน้ากบส้ม เนื่องจากว่ามันมาทะเลาะกับผม ไอ้คนแก่เนี่ยคนแก่ คนแก่ใกล้ตายคนนี้เนี่ย อย่าแอดมาเลยเนื่องจากว่า มันทะเลาะกับผมแล้วมันก็ด่ายับใส่ แต่ว่าผมจะไม่พูดได้ดูนะเนี่ยเนี่ยตัวอย่างนะ มันพูดว่า ใครถามก่อนนั่นแหละ โอเคมีแค่นี้แหละไปละบาย ยินดีต้อนรับกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองก็อีเช่นเคย โอ้ โอเค ใครฟังคำเตือนแล้วก็ ไป ไปกันต่อ โอเคผมมีอะไรให้คุณนำเสนอก็คือ ผมจะแต่งตัวเป็นไอสกีดิบอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเคเมื่อคืนเอาตัวนี้มาอันนี้คือตัวผมที่เซฟไว้อยู่นะ โอเคอันดับแรกคุณก็ใส่ตาผมมาได้ไอ้นี่ก็บักเย็นเย็นมาก โอเคใส่ตาผมได้นี่ อะไรก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งสองแปดห้าห้าศูนย์หกเก้าแปด เอา อันเนี้ย พอคุณใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะต่อไปก็จะเป็น หกเก้าสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองเก้าสองสองโอเคก็ใส่ไปเลย เนี่ยกางเกงนะครับกางเกงสีดำครับ ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งโอเคหนึ่งสามห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสี่สองโอเคกดไปนี่เราก็จะกลายเป็นหัวกล่องนะครับ ต่อไปก็จะเป็น หนึ่งสามห้าห้า ห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดหก สามหกก็จะเป็นแบบเวอร์ชันไหนวะ นี่ถ้าใครอยากให้มันใส่ลำโพงก็ใส่หูฟังนี่แหละ ก็ ก็ใส่ได้นะ อันสุดท้ายก็จะเป็น กูรู้ไหมอันสุดท้ายคืออะไร เอาเอาหัวนี่ออกมาก่อนนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิโอเค หลักนี้ไม่เกี่ยวนะหลักหนึ่งเนี่ย โอเคนี่ก็จะเป็นหัวช็อตช็อตนะครับ ช็อตโอเคต่อไปเปลี่ยนสีดำใครจะเปลี่ยนสีกดก็ได้นะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ อะ แล้วใครจะทำให้มันอืมหรือใครจะใส่ท่าให้มันก็ได้นะ แล้วใครจะเอาท่าให้มันก็ นะ แป๊บหนึ่งนะขอจินตนาการก่อนว่ามันจะท่าแบบไหน คนแก่ไม่ใช่นะไม่ไม่น่าใช่คนแก่นะ ถ้าใครเห็นว่าเน็ตผมกากก็ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจาก ผมใช้เน็ต ก็เดินมาหมายถึงว่าผู้ปกครองของผมนั่นแหละนะ แล้วใครจะทำให้แบบนี้ก็ได้นะ นี่เราก็จะกลายเป็นหัวกรอบแบบนี้ครับ ใครจะเอาท่าแบบนี้มันก็ได้นะเนี่ยท่าซอมบี้เนี่ย เหมือนบรรยากาศโดนช็อตอยู่ เอาแบบไหนดี จะเอาแบบนี้ดี ขอเอาแบบรถซิ่งก่อนดิ รถซิ่งจะเป็นแบบนี้ ก็แล้วแต่คุณ ก็มันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็จะเอาแบบนี้มาก็ได้นะ แล้วก็เอาท่าแบบเสริมสวยแบบนี้มา เนี่ยโอ้โห เพื่อนเสียใครอ่ะโอเค บอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะ เหมือนกับว่ามันกำลังโดนช็อตอยู่ มันบรรยากาศว่ามันกำลังโดนช็อต เนี่ยกำลังเป็นทัศซอมบี้นี่ นี่ใครอยากจะ save ก็ save ได้นะ แล้วแต่เลยหูฟังหรือว่ากล้อง กล้องก็นะ หรือจะเอาแบบกล้องโดนช็อตอะ กล้องโดนช็อต หรือว่าจะเอาแบบกล้องไม่โดนช็อตก็นะ มีเพียงเท่านี้แหละ เฮ้ยหวัดดีวัยรุ่น ไอ้วัยรุ่นบัดดีจะโดนช็อตฉันจะฆ่าแกทิ้งเอาไหมเอาปืนมาดิปืน นี่ดูช็อต ขอครับขอก่อนนะครับขอหัวโค้งๆหน่อยครับ ว้ายมัน นี่ไง อืมแกต้องดูช็อตนี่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  นี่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  นี่นี่กล้องโดนช็อตแล้ว เย้มาดิ มันนี่ตอนนี้ครับกำลังเป็นหัวกล่องช็อต อืมอืมอืม โดนช็อต ไม่ตอนที่ผมโดนช็อตผมจะฆ่าไอ้เจเจเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แกโง่เป็นแค่แกโง่โง่ โอเคขอจบคลิปแล้วไปละ